คลิปนี้มีคำตอบครับ ด้วยประสบการณ์เทรดของอาจารย์ 10 ปีกว่า จะบอกได้เลยว่าในเวลาช่วงข่าวคือเวลาที่กราฟมีความขับเคลื่อน แล้วมี price action อย่างชัดเจนและแน่นอน เรื่องของการสวิงของราคาสามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องมาเฝ้ากราฟ ไม่ต้องมาเฝ้าหน้าจอ เราสามารถทำกำไรได้ประมาณ 10 นาทีก็สามารถทำกำไรแล้ว เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจ เนื่องจากข่าวเศรษฐกิจโลกที่มีการขับเคลื่อนกราฟ ยกตัวอย่างเช่น อย่างวันนี้นะฮะเรามีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเงินสกุลเงินปอนด์เราสามารถที่จะลงทุนเทรดณเวลานี้ตอนนี้ถ้าเกิดมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นมา นั่นหมายความว่าสกุลเงินปอนด์ทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้าจะมีความแข็งค่าขึ้น นั่นหมายความว่าเราเข้าซื้อนั่นเอง แต่ในทางตรงข้ามถ้ามีการปรับสกุลเงินลดลง หรือดอกเบี้ยลดลง นั่นหมายความว่าสกุลเงินนั้นมีความอ่อนค่า เราก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองทาง เห็นไหมครับว่าข่าวคือตัวขับเคลื่อนกราฟที่สำคัญที่สุด เห็นไหมฮะ ถ้าเรารู้ลึกรู้จริงในเรื่องของข่าว เราสามารถที่จะทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างง่ายดาย โดยลักษณะของการเทรดคือสาย sniper นั่นเองครับ เห็นไหมฮะ มันคือสุดยอดจริง ๆ ครับ อยากรู้ไหมครับว่าอาจารย์ใช้เว็บไหนในการวิเคราะห์ข่าว ในการเทรดแบบแม่น ๆ เลยนะฮะ EP ต่อไปมีคำตอบ และที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ และพวกเราชาว Elite Group Academy ด้วยนะครับ